สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการมวยเด็ด279นะครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก รายการศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ วันนี้เหลือช่อง 3 รายการเดียวนะครับอีก 2 รายการมวยงดนะครับช่อง 36 แล้วก็ช่อง JKN 18 ก็เที่ยงตรงเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับก็ถือว่าช่อง 3 รายการเดียวนะครับแล้วก็เจอกันใหม่วันอาทิตย์เลยนะครับ 9 คู่ในรายการนะครับวันนี้มวยไทยพลังทีมงานของมวยไทยพลังใหม่นะหรือว่าศึกจ้าวมวยไทยเนี่ยเขาจัด 9 คู่รวดเลยนะครับก็ถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ยแค่ 4 คู่อีกเช่นเคยนะครับไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนวันนี้ผมก็จะมาให้มวยเด็ด 4 คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง 3 นะครับ คู่แรกเป็นเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นพบกับเจ้าเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงครับคู่นี้เวทพิกัด 100 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 2 เป็นเจ้าตีเล็กมอรมใจเพื่อนพบกับมวยแทนนะครับลูกคาดสอสศิวัตร103 ปอนด์คู่ที่ 3 คู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์105 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเจ้าของแชมป์ก็คือเจ้าลาวสตาร์เกียรติตงยศพบกับผู้ท้าชิงก็คือโจโฉบูมเด็กเซียนครับ105 ปอนด์ คู่ที่ 4 ปิดท้ายในการถ่ายทอดสดครับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยเจอกับมวยแทนครับไม้สอพูลสวัสดิ์เวทพิกัด114 ปอนด์ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube มวยเด็ด279กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ ก็ไปกันที่คู่แรกประจำรายการเลยนะครับศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 นะครับ คู่แรกประจำรายการเป็นเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับพบกับเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงครับคู่นี้เวทพิกัด100 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น หรือว่าช.5 พยัคฆ์ลูกคนเหนือเพชรหนองบัวตัวเดียวกันนั่นแหละครับ มวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซ้อมอยู่ที่ศิษย์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาทอายุ 17 ปีสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยขวาพื้นเพก็เป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมเดินจับปั้มตีล็อกตีทะลุดุดันแข็งแรงครับได้กระดูกมวยชื่อมวยเบอร์มวยนี่ดีกว่า 3 ไฟหลังสุดมีเสมอสไนเปอร์ออุดรที่กองทัพอากาศดอนเมืองแพ้คมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนล้านวิวนาวีอันดามันที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับ คู่ชกเป็นเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงมวยจากจังหวัด ตรังนะครับขึ้นมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับพื้นเพก็เป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีแข็งแรงท่าทรหดมวยใช้ได้ต่อยมา 20 กว่าไฟนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นมวยที่เก่งนะเป็นมวยที่มีท่าทรหดจุดเด่นก็คือลูกแข็งแรงนะครับหัวจิตหัวใจดีเยี่ยมเลย 3 ไฟหลังสุดก็มี ชนะคะแนนออโต้บูมเด็กเซียนที่ตะวันนาบางกะปิชนะน็อกยก 2 สายลมสวนอาหารปีกไม้ที่กองทัพอากาศชนะคมพีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่อ้อมน้อย 15 มีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วน้ำหนักสอบเมื่อเช้าในฝ่ายแดงลด 1 ปอนด์ฝ่ายน้ำเงินมาขาด 0.2 นะครับ เรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินครับเดชยฤทธิ์เป็นต่อในราคา 11-8 ถามว่าชื่อชั้นการผ่านมวยเบอร์มวยใครได้เปรียบก็เหนือพยัคฆ์ดีกว่าแหละครับแต่ว่าคู่นี้ถ้าพูดกันที่สภาพร่างกายแล้วก็ท่าทรหดมวยเนี่ยผมมองว่าเสียสีแล้วก็แรงปลายในความเชื่อถือความมาตรฐานเนี่ยเจ้าเดชยฤทธิ์เนี่ยเขาจะดีกว่า ส่วนตัวผมชอบที่เด็กหนุ่มฟอร์มสดนะครับเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงครับได้เปรียบหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่า เสียสีปะทะกันไปแล้วปลายๆเนี่ยดูมั่นคงมาตรฐานกว่านะครับ คู่ที่2เป็นตีเล็กมารมใจเพื่อนพบกับลูคาสสอสาสิวัตร103 ปอนด์ฝ่ายแดงครับตีเล็กมารมใจเพื่อนหรือว่ารัตนพานุครับโรงเรียนกีฬานราธิวาสตัวเดียวอันเดียวกันนะครับมวยจากจังหวัดนราธิวาสซ้อมมรมใจเพื่อนอายุ18ปี165เป็นมวยบู๊ครับ แพ้สแกนเงินศิลาจารย์ต่ายที่กองทัพอากาศชนะพันโทพีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่พัทลุงแพ้ พลิกชนะน็อกยก2ครับพันโทพีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่อ้อมน้อย เมื่อวันที่25 มกราคมที่ผ่านมาคู่ชกเป็นมวยแทนนะครับลูกคาดสอสาสิวัตรรู้ตัวประมาณ 2-3 วันนะครับมาแทนเจ้านักสู้บ้านแลมบ้านะครับมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมอยู่ที่สอสาสิวัตรช่วงนี้เขาไปต่อยอยู่ที่ภูธรจะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยได้ต่อยในเมืองกรุงนะครับต่อยในเมืองกรุงไว้ตั้งแต่ปี 67 นะครับล่าสุดเนี่ยไปชนะลักเล่ TVK มวยไทยที่จังหวัดอ่างทองครับวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาปล่อยน้ำหนักต่อยนะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยมา 102.8 ฝ่ายน้ำเงินมา 104 ลดไป 1 ปอนด์นะครับลดไปลดมาน้ำหนักหายไป 0.6 เลย คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเรทราคาล่าสุดนะครับ เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเป็นต่อในราคา 3-2 นะครับส่วนตัวคู่นี้ก็ยังชอบไปที่มวยตัวยืนในรายการนะครับตีเล็กมารวมใจเพื่อนนะครับได้เปรียบเขาเรียกว่า สภาพร่างกายการนำตัวการฟิตซ้อมดีกว่านะครับ คู่ที่3คู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์105 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเจ้าของแชมป์ก็คือเจ้าลาวสตาร์เกียรติธงยศพบกับผู้ท้าชิงก็คือเจ้าโจโฉบูมเด็กเซียนครับคู่นี้เวทพิกัด105 ปอนด์ ลาวสตาร์เกียรติธงยศปุ๋ยโฟร์แมนครับดีจีก็แชมป์อ้อมน้อย105 ปอนด์แล้วก็แชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับ2เส้นเลยมวยสปป.ลาวนะครับซ้อมอยู่ที่เกียรติธงยศที่นครพนมอายุ25 ปีนะครับ160 เซนติเมตรเป็นมวยขวามวยบู๊เข่าได้บู๊ได้ประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนแรกนะครับต่อยท้องต่อยหน้า มีชนะเพชรโกยศแบงค์ยูโรที่อ้อมน้อยชนะยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่อ้อมน้อยแพ้นอกยก4ลักภูหลวงเดชเพชรสีทองที่กองทัพอากาศ3 มีนาคมที่ผ่านมาคู่ชกครับเป็นโจโฉบูมเด็กเซียนครับโจโฉสิทธิ์อาจารย์ต่ายครับตัวเดียวกัน มวยจากจังหวัดชัยนาทนะครับซ้อมบูมเด็กเซียน 16 ปี 165 เป็นมวยขวาสมัยก่อนเนี่ยเป็นมวยเข่าล้วนๆเลยช่วงนี้ฟอร์มสด เล่นฝีมือได้ครับล่าสุดเนี่ยโอ้โหโชว์เพลงแข้งซะแบบ เตะเถิดเทิงเลยก็ว่าได้ครับ แพ้นักชกชาวญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็มาชนะเคนแจ็คสันมวยไทยที่อ้อมน้อยชนะเพชรโกยศแบงค์ยูโรที่อ้อมน้อยเตะขาดท่อนเลยวันนั้น3ยกขาดสู้กันไม่ได้เลยเหลือเชื่อนะ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงในลาวสตาร์ช่วงเช้ามา 105.2 นะครับส่วนเจ้าโจโฉเนี่ย 106.2 ลดไปปอนด์กับไปจุด2เลทเปิดโจโฉเป็นต่อ 5-4 คู่นี้ถ้าพูดถึงใครต่อยมวยมาเยอะกว่านะโจโฉต่อยมาเยอะกว่านะครับต่อยมา100กว่าแต่ว่าจะต่อยอยู่ในชุดของมวยเด็ก อยู่ในชุดของมวยเด็กนะครับแล้วก็ส่วนเจ้าลาวสตาร์ถ้าพูดถึงชื่อมวยบารมีมวยเบอร์มวยเนี่ยลาวสตาร์เบอร์มวยเขาจะใหญ่กว่าแล้วก็กระดูกคนเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าอายุต่างกัน9ปีนะครับคู่นี้ลาวสตาร์เนี่ยอายุเยอะกว่า รูปร่างช่วงชกวันนี้ถามว่าคือตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าโจโฉเนี่ยจะได้เปรียบจะได้ใหญ่แล้วก็ได้ลอยกว่านะแต่ว่าดูจากรูปภาพครับอย่างที่เห็นครับ ดูว่าไม่ห่างกันเลยนะวันนี้ลาวสตาร์ในช่วงชกไม่เป็นรองนะ ลาวสตาร์วันนี้ถ้าเดินบู๊เดินขู่รุ่นน้องเนี่ยถือว่าลุ้นได้นะ3ยกเตะต่อยรุนแรงครับแต่ถ้าเดินช้าวันนี้ก็เข้าร่องแข้ง ถามว่าตีนนอกเนี่ยคู่ขี้สูสีถ้าลาวสตาร์เดินถึงตัวเดินเตะเดินต่อยเนี่ยมีลุ้นได้ ส่วนถ้าเดินช้าวันนี้ก็มีสิทธิ์เข้าร่องแข้งส่วนวงใน บางคนก็มองว่าโจโฉเนี่ยเป็นมวยเข่าวงในจะได้เปรียบแต่ผมก็มองว่าของเดิมๆลาวสตาร์ตัวนี้เขาก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันวงในเขาก็ไม่กลัวหรอกสู้จริงร้ายมาก คือขึ้นมาราคาเป็นรอง 5-4 เนี่ยผมมองว่าน่ารองไปที่ลาวสตาร์ก่อนต้นๆในลาวสตาร์เขาลุ้นได้ซื้อไปที่กระดูกมวยเบอร์มวยครับวันนี้ผมมองว่า เวลาต่อยชิงแชมป์หรือว่าป้องกันแชมป์เนี่ยเขาจะต่อยดีเป็นพิเศษ ชอบไปที่เจ้าลาวสตาร์นะครับ คู่ที่ 4 ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดนะครับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยพบกับเจ้าไม้สอพูลสวัสดิ์คู่นี้เวทพิกัด 114 ปอนด์ฝ่ายน้ำเงินมาเข้าเวรแทนนะครับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยฝ่ายแดงครับหรือว่าไฟเตอร์มวยไทย มวยจากจังหวัดพังงาซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตอายุ 22 ปี 165 เป็นมวยขวาฝีมือเข่าครับ แพ้เจ้าพายุชอเกียรติวินาที่อ้อมน้อยชนะเจ้าพายุชอเกียรติวินาที่อ้อมน้อยชนะเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีที่อ้อมน้อย 22 มีนาคมที่ผ่านมาคู่ชกเป็นเจ้าไม้สอบุญสวัสดิ์มาเข้าเวรแทนเจมส์ศักดิ์ทีเด็ด99 มวยกรุงเทพมหานครซ้อมแสงมรกต 21 ปีครับ สูง 165 เป็นมวยซ้ายฝีมือครับเตะต่อยรุนแรงบู๊ดุดัน กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นดีกว่านะต่อยมวยมาเป็นร้อยแล้วแต่ว่าดูยังไม่ค่อยมาตรฐานสักเท่าไหร่ มี ชนะน็อกยก 3 เจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนที่อ้อมน้อยช่วงนั้นน่าจะเป็นการมาต่อยมวยรอบมั้งวันนั้นก็โดน เตะ ไม่ใช่ว่าเจ้าตัวน็อกเขานะเจ้าพญาไฟวันนั้นน่าจะเตะเจ้าไม้สอบุญสวัสดิ์แต่ว่าตัวเองเนี่ยเจ็บเอง แล้วก็มาแพ้น็อกยก2จิตเงินพันธมิตรมวยไทยที่อ้อมน้อย แพ้แสนเชิงศิรอบาโมที่กองทัพอากาศสิงหาคมปี67หายไปนานมากครับ คู่นี้สภาพร่างกายคนละเรื่องกันเลยคู่นี้เพชรธันวาถือว่าดีกว่าต่อยสม่ำเสมอกว่าต่อยกลางวันอยู่ตลอดครับตอนนี้ราคาไหลเพชรธันวา7421ละถามว่าแพงไหม คือราคาไหนมันก็น่าเล่นนะวันนี้เพราะว่าได้เปรียบถือว่าค่อนข้างเยอะเลยเจ้าไม้ช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับกระดูกดีจริงครับแต่ว่า ความเชื่อถือความมาตรฐานเนี่ยดูเป็นรองเจ้าเพชรธันวา เพชรธันวามา104จุดมา110มา114เท่าพิกัดครับขออภัยครับส่วนเจ้าไม้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยลดไปปอนด์กับจุด4คู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยครับแพงหน่อยแต่ว่าน่าเล่นนะครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปว่าชอบ2ตัวเน้นๆครับวันนี้ก็ติดดาว2ตัวไปที่ เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยนะครับจะชนะไหมสอบุญสวัสดิ์ได้เปรียบตัวยืนในรายการการเป็นตัวการฟิตซ้อมดีกว่าแล้วก็ความเชื่อถือความมาตรฐานดีกว่าครับติดดาวอีกหนึ่งตัววันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับก็ดูว่าสภาพร่างกายดีธาตุทรหดหัวจิตหัวใจดีกว่าเป็นรองแค่ชื่อมวยกระดูกมวยครับวันนี้ขึ้นมาหน้าเสือบรรยากาศดีด้วยนะครับวันนี้ดูจะชนะเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับ2ตัวเน้นๆก็เดชยฤทธิ์กับเจ้าเพชรธันวา4คู่ในรายการวันนี้ครับ คู่แรกประจำรายการครับชอบไปที่เดชยฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับส่วนคู่ที่2ชอบไปที่ตีเล็กมรวมใจเพื่อนคู่ที่3ชอบลาวสตาร์เกียรติตรงยศครับส่วนคู่ที่4คู่ ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดชอบที่เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ